สวัสดีครับผมนูมานะรถบ้านสามแยกกระจับบ้านโป่งราชบุรีบริการซื้อขายแลกเปลี่ยนรถยนต์มือสองสภาพดีครับผมวันนี้เรามีรถคันนี้มานำเสนอครับผมเป็นรถกระบะสี่ประตู Mazda BT ห้าสิบ Pro นะครับผมเป็นรถปี สองพันสิบสี่ นะครับผมเป็นเครื่อง สองจุดสอง เกียร์ออโต้นะครับเป็นตัว Hi-Racer เป็นตัวยกสูงของโรงงานนะครับผมราคาตัวรถไม่แพง สี่แสนสี่พัน บาทเท่านั้นนะครับเดี๋ยวผมพาดูตัวรถเลยนะผ่อนสบายๆ เจ็ดพัน เท่านั้นนะจัดเต็มฟรีดาวน์ได้นะอ่ะ โอเคเลยตัวรถสีดำนะครับผมอ่า มาดูล้อแม็กกันล้อแม็กลายเดิมๆของเขามาเป็นลายตัวนี้เลยนะเห็นป่ะเป็นของ Mazda นะเห็นป่ะอ่าลายเดิมๆเลยได้ยางกู๊ดเยียร์นะ ยางกู๊ดเยียร์ยางปีสองพันยี่สิบเอ็ดเห็นเปล่าอ่ายางปีสองพันยี่สิบเอ็ดนะครับผม ดอกยางหนาๆนะครับผมเอาไปใช้ต่อยาวๆได้เลยนะครับผมอ่า โอเคมีไฟตัดหมอกข้างใต้นะครับผมเห็นไหมอ่ะเลขทะเบียนสองเก้าห้าหกนะครับ ตัวรถสีดำกระบะสี่ประตู บี ที ห้าสิบ Pro นะครับผม มี roll bar ข้างหลังนะครับผมเห็นไหมอ่า บี ที ห้าสิบ Pro นะครับ มีเซ็นเซอร์ถอยหลังสี่จุดนะครับเห็นไหมตรงกันชนท้ายเห็นปะใกล้ๆชนเขาจะมีเสียงร้องเตือนนะเห็นไหม อ่า โอเคเลยนะ รถบ้านสภาพดีกุญแจ ดอกรีโมทมาครบสองชุดแบบนี้นะครับผมเป็นดอกแบบพับนะครับผมพับแบบนี้ฟึบนะ โอเค เดี๋ยวลองสตาร์ทให้ดูนะครับ อ่า ประมาณนี้นะครับผม เบาะหนังสีดำนะครับผม เบาะหนังสีดำนะครับผมอ่า พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะครับผมเพิ่มเสียงลดเสียงเปลี่ยนเพลงนะครับผมรับสายบลูทูธได้ด้วยนะครับผม มีตัว cruise control ลดความเร็วรถเวลาเดินทางไกลนะครับผม เลขไมล์หนึ่งแสนแปดหมื่นห้าพันสองร้อยหกสิบสามกิโลนะครับผมเลขไมล์แสนแปดก็ถือว่าใช้งานมาปกตินะครับเกียร์ออโต้ประมาณนี้นะครับผม เป็นเกียร์ออโต้แบบก้านตรงนะครับผมแบบนี้นะครับสามารถ change เกียร์บวกลบได้นะครับผมแบบนี้เห็นไหมเห็นบวกลบไหมอ่าโอเคประมาณนี้นะครับ อ่ะคอนโซลนะครับประมาณนี้เนาะ ตัว นี้มีที่ไว้แว่นนะผมที่ใส่แว่นนะผมเปิดไฟ ไฟติดครบปกตินะครับ โอเคมีที่วางแก้วสองอันนะครับผมอ่ะเปิดให้ดูที่เท้าแขนมีสองชั้นนะครับ อ่ะโอเค เปิดฝากระโปรงด้านหน้าดึงตรงนี้นะผมปึ๊บอ่า กระจกไฟฟ้าสี่บานนะครับผมบานคนขับปรับออโต้นะครับผมตัวนี้เป็นตัวหุบกระจกหูช้างปรับกระจกหูช้างเป็นระบบไฟฟ้านะครับผม โอเคเลยนะ อ่ะเดี๋ยวมาดูเบาะด้านหลังครับ อ่า เบาะหนังสีดำตัวรถสีดำนะครับผมแล้วก็มีพรมเม็ดกระดุมสีดำนะครับผมเห็นไหมพรมเม็ดกระดุมเป็นแบบเข้ารูปนะครับผมแบบนี้เลยนะครับผม โอเคเนาะเพดานสะอาดสะอ้านนะครับ อ่ะ เดี๋ยวมาดูด้านหลังครับผม เปิดกระบะดึงตรงนี้นะผมอ่ะ liner เขาก็ประมาณนี้นะมีขี้ฝุ่นเล็กน้อยนะครับ ตะเข็บด้านหลังนะครับผมฝั่งซ้ายนะผมเห็นไหมเดิมๆนะผมเม็ดอาร์คเดิมหมดนะครับผมด้านหลังฝั่งขวานะครับผมเห็นไหมครับเม็ดอาร์คเดิมๆเลยนะครับผม เดี๋ยวดูยางอะไหล่นะผม ยางอะไหล่มีมานะครับยางอะไหล่มีมาให้นะครับ โอเค ไปดูเครื่องยนต์กันครับ อ่ะเดี๋ยวนะ อ่า เครื่องยนต์จะเป็นตัวนี้นะครับผม เห็นไหมเดิมๆเลยนะครับผม เดิมๆเลยนะครับผม หัวน็อตเนี่ยไม่มีแกะไม่มีไข่นะผมชิ้นฝากระโปรงด้านหน้านะผมชิ้นแก้มฝั่งซ้ายนะผมหัวน็อตเดิมๆหมดเลยนะครับผม อ่า แบตเตอรี่แบตเตอรี่เปลี่ยนมาปียี่สิบเอ็ดเนาะ เดือนสิบปียี่สิบเอ็ดเปลี่ยนมาได้ประมาณหนึ่งเดือนแล้วนะครับผมเอ้ยเท่าทีครับประมาณหนึ่งปีนะครับผมแบตเตอรี่ไปใช้ต่ออีกประมาณสัก สามปีได้แบตเตอรี่กระบะเปลี่ยนกันประมาณสี่ปีนะครับ อ่า หัวน็อตกระโปรงชิ้นแก้มฝั่งขวานะครับไม่มีแกะไม่มีไข่มีแต่คราบน้ำคราบขี้ฝุ่นแค่นั้นนะครับผม เดี๋ยวชาร์จก้านวัดน้ำมันเครื่องให้ดูนะครับ ปึ๊บอ่าประมาณนี้นะครับโอเคเลยนะครับ อ่ะ อ่ะ โอเค อ่ะสรุปกันนิดนึงครับผมสำหรับคันนี้นะผมเราจะได้เป็นรถกระบะสี่ประตูเกียร์ออโต้ตัวยกสูงนะครับผมเป็นยกสูงจากโรงงานเป็นตัวขับเคลื่อนสองล้อนะครับผมเป็นเครื่อง สองจุดสอง นะครับเป็นรถ Mazda BT ห้าสิบ Pro นะครับรถบ้านสภาพดีตัวรถติดเดิมทั้งคันเลยนะครับผมรับประกันตัวรถไม่เคยโดนชนไม่เคยโดนน้ำท่วมนะครับผมเลขไมล์เขาอยู่ที่ หนึ่งแสนแปดหมื่น โลในรถปี สองพันสิบสี่ ก็ถือว่าใช้งานมาปกตินะครับ ได้ยางปี เดี๋ยวนะจำไม่ได้ยางปี สองพันยี่สิบเอ็ด ครับผมยางเปลี่ยนมาก็เกือบเกือบปีแล้วนะครับผมยางโดยปกติรถกระบะเขาใช้กันประมาณห้าปีนะครับผมค่อยเปลี่ยนทีหนึ่งก็ใช้ต่อยาวๆครับผม สามสี่ ปีนะครับตัวยางนะผมก็ใช้ต่อยาวๆแบตเตอรี่แบตเตอรี่เพิ่งเปลี่ยนได้ปีเดียวก็ใช้ต่อยาวๆนะครับ รถบ้านสภาพดีรถบ้านไม่เคยโดนชนนะครับ ตัวรถสีดำเบาะหนังสีดำนะครับผมราคาตัวรถไม่แพงนะผม สี่แสนสี่พัน บาทเท่านั้นนะครับผมประวัติดีจัดเต็มฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ เจ็ดพัน เท่านั้นนะอ่ายอดดาวยอดผ่อนปรึกษากันได้ลูกค้าท่านใดที่ต้องการเพิ่มยอดดาวมายอดกู้ลดลงยอดผ่อนจะลดลงตามนะครับผมอ่าครับผมก็โดยรวมถือว่าเป็นรถที่ดีของเราอีกคันหนึ่งครับผม